กะหล่ำปี ผักบุ้ง เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กค่ะ แล้วก็จะมี กรอก ไส้กรอกยี่ห้ออย่างก็ได้เนาะแล้วก็ลูกชิ้น ลวก โซนนี้นะเจ้า ลวกให้สุกอ๋อผักบุ้งผักบุ้งลืม ลวกให้สุกนะเจ้าฝั่งนี้ลวกให้สุกก่อน ฝั่งนี้มาลวกเนาะฝั่งนี้เอาไว้ตำปรุงรสค่ะ ก็จะวัตถุดิบหลักๆก็จะเป็นมะเขือเทศ มะนาว ไส้กรอกลูกชิ้น ลวกเจ้า ลวกทุกอย่างเลยแล้วก็ไปตำ แล้วก็จะมี ที่สำคัญก็คือ นี่เคยก็คะโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว หอมๆ เราได้ทำการเจียวเรียบร้อยแล้ว น้ำตาลตั้งใจน้ำตาลทรายนะแล้วก็ผงนัว ลวกผักเลย สุดท้ายลวกเส้น ที่ลาวก็ทำเส้นเล็กว่าหมี่ หมี่นะเจ้า เส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยว ดู รอตำ นี่เจ้าเส้นนะมันจะอืด มาค่ะใส่กระเทียมใส่พริกแล้วแต่ความชอบ ใครชอบเผ็ดก็ใส่นักๆน้องมากพอดีก็ใส่สัก ห้าแล้ว นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลเข้าไปเลย สักสองช้อนผงนัวนิดนึง จะปรุงไปจะต่ำนี่ค่ะ ใส่ มะเขือ เปราะ สีสัน ต่อไป ใส่นี่ ลูกชิ้นไส้กรอกเข้าไป พอสวยงาม เยอะก่อเยอะก่อ เราไม่ทำน้อยค่ะทำเยอะๆไปเลย โซพักโอ้โหดูค่ะใส่ผักเข้าไป เขากินกันอีเต้เนอะ แต่เขาจะใส่ลูกชิ้นอะไรอย่างไปเยอะแต่เขาตำเองเราต้องใส่เยอะเขาเยอะๆเลย ดูตา โอ้หอม หอมเวอร์ ชิมกันเนอะขออนุญาตชิม ชิม ล้ำ ล้ำหน่อย โอ้หมอเนอะเบียร์ทิพย์ ว้าวอร่อยมาก ล้ำขนาดใส่ผักนิดนึงเหมาะขนาดเนอะ จริงมีใส่มุดก่อนใส่มุดเห็นเนาะ กินแบบเต็ม เต็มเต็มหรือต่างทำเอง เปรี้ยวหวานเค็มกำลังดี สุดๆ คนต่อไปได้ละ แน่นๆต้องซื้อครบแยกไว้ที่บ้านสักอันก็ ชิมน้ำมัน เหมาะ ถอกเลยถอกเลย อื้อหือ ถอกถือว่าเท ปาดโถ บอกแล้วตำเองดูตั้งกิน อืมถาดนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่เจ้าทีเด็ดแบบนี้ค่ะเบทิพ เทเลยค่ะ ว้าว เตรียม กิน เขาจะชิมดู อืม ตอนคุณดมเข้ามากๆเลยเนี่ย ว้าว เนี่ยเป็นห้องเส้นหมี่ บ้านเฮาเส้นเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก อืม อืม ตีนอะ ผักค่ะ วิธีกินจะมีผัก มีเส้น มีลูกชิ้นไส้กรอก ทำง่ายก็ต้องไปลองลองเนาะ ลำแตะๆหนึ่งเนี่ย อืม เหมาะ ไม่จุ ตำหมี่ สูตร ลาว กิน อืม อืม โอ้โห แซ่บ แซ่บหลาย อืม ขออนุญาตไปกินต่อหลังไมค์เนาะ หลังกล้องเนาะ เดี๋ยว เอี้ยงขอขอจากไปด้วย ตำหมี่สูตรลาวจริงๆเลย เอี้ยงไปเวียงจันทร์ ไปหลวงพระบาง จะสั่งตำหมี่กินตลอดเลย แต่ละร้านก็รสชาติบ่เหมือนกันเนาะ อยู่ที่การปรุงรสของของเปิ้นเนาะ แต่เรามาตำเองที่บ้านเรารู้ว่าใส่อย่างพ่องเนี่ย เราปรุงตามใจเราเนาะ แล้วก็
ขอจบการ แสดงตำหมี่ อ่า เวียงจันทน์ไว้แค่นี้นะครับ ดูๆก็คือตำบักหุ่งตำมั่วบ้านเฮานั่นแหละ ตำบักหุ่งดีๆตำมั่วตำซั่วดีๆบ้านเฮานั่นแหละ แต่จะใส่ อ่า ลูกชิ้น กับไส้กรอก แทน หอยเชอรี่ หอย หอยลวกอะไรเนี่ย